ตอนนี้ราคาทองคำกำลังพุ่งทะยานแบบสุดๆ เลยนะครับทำสถิติใหม่จนน่าตกใจ สร้างความตื่นเต้นให้นักลงทุนทั่วโลกเลยทีเดียว แต่ท่ามกลางความดีใจเนี่ยก็มีเสียงเตือนดังขึ้นมาเหมือนกันว่า เฮ้ย นี่อาจจะเป็นสัญญาณของภาวะฟองสบู่ครั้งใหญ่หรือเปล่า ตกลงแล้วนี่คือโอกาสครั้งสำคัญ หรือว่าเป็นคำเตือนก่อนวิกฤตกันแน่ วันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ และเสียงเตือนที่ดังที่สุดก็มาจากบุคคลท่านนี้เลยครับ Jamie Dimon ประธานและ ซี อี โอ ของ JPMorgan Chase ซึ่งก็ถือเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกการเงินเลยนะฮะ เขาออกมาพูดแบบตรงๆเลยว่า เรากำลังเข้าสู่ภาวะฟองสบู่ โอ้โห เป็นคำพูดที่หนักแน่นมาก แล้วก็สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งวงการเลยครับ ก็น่าคิดนะครับว่า เอ๊ะแล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้คนระดับ Jamie Dimon ต้องออกมาเตือนกันแรงขนาดนี้ เบื้องหลังคำพูดของเขามันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ ไล่เลียงดูข้อมูลและปัจจัยต่างๆ เพื่อไขข้อสงสัยนี้กันครับ เอาละครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากตรงนี้เลย คือการที่ราคาทองคำมันพุ่งขึ้นแบบชนิดที่ว่าทุบทุกสถิติเดิมทิ้งไปหมด จนเรียกได้ว่าราคากำลังเข้าสู่โซนที่เอ่อไม่เคยมีใครเคยเห็นมาก่อนเลย และนี่แหละครับ ตัวเลขที่ทำให้ทุกคนต้องหันมามอง สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าจุดศูนย์สอง ดอลลาร์ต่อออนซ์ นี่คือราคาสูงสุดตลอดกาลของทองคำที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบห้า ตัวเลขนี้ไม่ใช่แค่สถิติใหม่นะครับ แต่มันคือตัวจุดชนวนที่ทำให้เกิดคำถามใหญ่ขึ้นมาว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับตลาดทองคำกันแน่ ถ้าจะหาคำอธิบายเบื้องต้นนะครับ ปัจจัยแรกเลยก็คือผลกระทบจากค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนตัวลง คือกลไกมันค่อนข้างตรงไปตรงมาแบบนี้เลยครับ พอเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงปุ๊บ ทองคำในสายตาของนักลงทุนทั่วโลกที่ถือเงินสกุลอื่นเนี่ย ก็จะดูเหมือนว่ามันถูกลง พอเป็นแบบนั้นมันก็เลยเกิดแรงซื้อเข้ามาในตลาดเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยครับ แต่ว่าเรื่องค่าเงินเนี่ยเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งนะครับ ตัวขับเคลื่อนหลักจริง ๆ ที่เปรียบเสมือนเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่เติมให้กับราคาทองคำในรอบนี้เลยเนี่ย มันมาจากนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า Fed นั่นเองครับ เรื่องของเรื่องก็คือ Fed เพิ่งจะประกาศลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์การตัดสินใจครั้งนี้แหละครับ ที่ส่งแรงกระเพื่อมไปทั่วทั้งตลาดการเงิน แล้วก็ทำให้นักลงทุนต้องหันกลับมามองทองคำในมุมใหม่ทันทีเลย แล้วทำไมการลดดอกเบี้ยถึงทำให้คนแห่ไปซื้อทองล่ะ ก็เพราะว่าทองคำเนี่ยนะครับเขาถูกมองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย หรือ safe haven สินทรัพย์ประเภทนี้ก็คือสินทรัพย์ที่นักลงทุนคาดหวังว่ามูลค่าของมันจะยังคงอยู่หรืออาจจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจมันดูไม่แน่นอน พอ Fed ลดดอกเบี้ยปุ๊บ ก็เหมือนส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจข้างหน้าอาจจะผันผวน แถมยังทำให้การถือทองคำมีต้นทุนที่ต่ำลงด้วย นักลงทุนก็เลยยิ่งเทเงินเข้ามาที่นี่กันใหญ่เลยครับ โอเค เราได้ยินมุมมองของคนใหญ่คนโตอย่าง ซี อี โอ แล้ว ได้ฟังเรื่องนโยบายของ Fed แล้ว ทีนี้เรามาฟังเสียงจากคนหน้างานกันบ้างดีกว่าครับ พวกนักวิเคราะห์ที่เขานั่งเฝ้าจอกันแบบไม่กระพริบตาเนี่ยเขามองเรื่องนี้กันยังไง ถ้าไปดูมุมมองจากฝั่งนักวิเคราะห์อย่างของโออันดานะครับเขาก็บอกชัดเจนเลยว่า โดยรวมแล้วเนี่ยแนวโน้มของทองคำยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ พูดง่ายๆก็คือในทางเทคนิคแล้วเนี่ยโมเมนตัมของราคายังแข็งแกร่งมาก แล้วก็ดูเหมือนว่ายังมีแรงส่งให้ไปต่อได้อีกครับ แต่ถึงจะบอกว่าเป็นขาขึ้นเนี่ยเขาก็ยังเตือนให้ระมัดระวังความเสี่ยงในระยะสั้นเหมือนกันนะครับ คือมันมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการย่อตัว หรือที่เรียกว่าการ pullback ของราคาลงมาบ้าง โดยเขาให้จับตาดูแนวรับสำคัญไว้ สอง ระดับครับ คือที่ สามพันเจ็ดร้อยสิบ แล้วก็ สามพันหกร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งถ้าราคายังยืนอยู่เหนือระดับพวกนี้ได้ ก็ยังถือว่าภาพรวมยังดูดีอยู่ และเมื่อมองไปข้างหน้าคำถามต่อมาก็คือ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป อะไรจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของทองคำคำตอบก็คือ ทุกสายตาเนี่ยกลับไปจับจ้องที่เดิมเลยครับ นั่นก็คือธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed อีกครั้งนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะฮะ คือสุนทรพจน์ของประธาน Fed คุณ Jerome Powell ที่กำลังจะมีขึ้นในเร็วๆนี้ บอกได้เลยว่าทุกคำพูดทุกประโยคของเขา จะถูกนักลงทุนทั่วโลกเอามาตีความอย่างละเอียดเลย เพื่อจะหาสัญญาณว่า Fed จะเอายังไงต่อกับนโยบายการเงิน ซึ่งแน่นอนว่ามันจะส่งผลโดยตรงต่อตลาดทองคำทันที ที่มันน่าสนใจและทำให้การคาดการณ์ยากขึ้นไปอีกก็คือ ตอนนี้ข้างในคณะกรรมการของ Fed เองเนี่ยก็เหมือนจะเสียงแตกกันอยู่นะครับ คือมีอยู่ฝั่งหนึ่งนำโดยคุณสตีเฟนมิแลนที่กังวลว่าถ้านโยบายมันตึงตัวเกินไปเนี่ยอาจจะกระทบกับการจ้างงานได้ เลยอยากให้ลดดอกเบี้ยเพิ่มอีก ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็ยังเบรกไว้บอกว่า เฮ้ย เรื่องควบคุมเงินเฟ้อเนี่ยสำคัญกว่านะ ต้องระวังให้ดี ไอ้ความเห็นที่ไม่ตรงกันนี่แหละครับ ที่มันสร้างความไม่แน่นอนให้กับตลาดอย่างมาก และความไม่แน่นอนนี่แหละครับที่มันพาเราวนกลับมาที่คำเตือนของ Jamie Dimon อีกครั้ง เขามองว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในตลาดทองคำนะ แต่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อม ๆ กันในหลายสินทรัพย์เลย เขาชี้ว่าตอนนี้มันมีความเชื่อมั่นที่ล้นเกินกำลังผลักดันราคาสินทรัพย์อยู่ ทั้งหุ้นที่ทำสถิติสูงสุดตลอดกาลทองคำก็สูงสุดตลอดกาลคริปโตก็เหมือนกัน นี่แหละครับคือแก่นของคำว่าฟองสบู่ที่เขาพยายามจะเตือน สุดท้ายแล้วเราก็วนกลับมาสู่คำถามตั้งต้นที่สำคัญที่สุดครับว่า การพุ่งทะยานของราคาทองคำที่เราเห็นกันอยู่ตรงหน้านี้ มันคือการเติบโตที่ยั่งยืน ซึ่งนักลงทุนสามารถเก็บเกี่ยวกำไรต่อไปได้จริง ๆ หรือมันเป็นแค่เสียงเตือนครั้งสุดท้าย ก่อนที่ฟองสบู่ลูกใหญ่จะระเบิดออกมา นี่คือคำถามที่ยังไม่มีใครให้คำตอบที่ชัดเจนได้ และเป็นสิ่งที่นักลงทุนทั่วโลกต้องกลับไปขบคิดกันอย่างหนักเลยละครับ
และอย่าลืมนะครับ คลิปนี้เพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน